ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ของนางสาวรัตยาโฉมเฉลา รองผู้อำนวยการโรงเรียนกุดชุมวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ได้ปฏิบัติงานในหน้าที่ ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้ผลการเรียนระดับ สาม ขึ้นไป ในรายวิชาพื้นฐานสูงถึงร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ และนอกจากนี้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังมีรายวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาไทยที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ มีแหล่งการเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางเคมี ฟิสิกส์ ห้องพยาบาล รวมไปถึงห้องสมุดโรงเรียนกุดชุมวิทยาคม จากการเก็บรวบรวมข้อมูลพบว่า มีนักเรียนเข้าใช้แหล่งเรียนรู้แต่ละที่คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดแปดสอง มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย ส่งผลให้ผลการเรียนศูนย์รมสและมผลดลงถึงร้อยละ ห้าสิบสองจุดห้า โรงเรียนกุดชุมวิทยาคมมีระบบนิเทศกำกับติดตาม ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน ผลการนิเทศกำกับติดตาม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหกห้า มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู โดยมีการประชุมฝ่ายบริหาร ประชุมหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ มีการสรุปติดตามรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สูงกว่าค่าเป้าหมาย ความสำเร็จจากการพัฒนาด้านวิชาการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนสอบเข้าคณะแพทยศาสตร์บัณฑิตได้ และจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนผ่านโครงการโอลิมปิกวิชาการ สอวน ค่ายฟิสิกส์โอลิมปิก ความสำเร็จจากการพัฒนาด้านดนตรี วงดนตรีลูกทุ่งดาวรุ่งเคซีคอมโบ ได้รับรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งน้องใหม่ กล้าท้าฝัน ในรายการเดอะมอลล์โคราช เยาวชนไทย ใจลูกทุ่ง ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดา สยามบรมราชกุมารี ความสำเร็จด้านกีฬา นายธีรพัฒน์ช่างธรรม เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศ การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ในรายการ การแข่งขันชกมวยไทยรุ่นไลท์เวท ด้านการบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการจัดทำแผนการบริหารงบประมาณ ดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา จัดทำแนวทางและแผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณวัสดุอุปกรณ์และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น เช่น การระดมทรัพยากรผ้าป่าเพื่อการศึกษา การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาวิชาชีพ โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม มีการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล มีการดำเนินการตามแผนการบริหารงานบุคคล โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารงาน จัดทำแผนการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ ผ่านแผนพัฒนาตนเอง มีการดำเนินการตามแผนการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ การบริหารทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป ดำเนินการตามแผนการบริหารงานทั่วไป เพื่อให้เกิดการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ซึ่งสถานศึกษามีการประชุมวางแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกันกับผู้ปกครองและชุมชน ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา การมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ตามศักยภาพ องค์ประกอบที่สอง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนสพฐ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง สนับสนุนส่งเสริมให้ครูประเมินโดยยกเลิกการทำแฟ้ม ให้ประเมินในห้องเรียนจริง และประเมินจากแผนการสอนจริงของครู ครูได้รับการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง คิดเป็นร้อยละร้อย นอกจากนี้ยังเข้าร่วมอบรมสัมมนาที่เป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมอบรมสัมมนาวิชาการ และประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประชุมสัมมนาทางวิชาการระดับชาติ และนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้มีผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โดยได้รับคัดเลือกเป็นผู้นำการบริหารจัดการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และทั้งหมดนี้คือผลการปฏิบัติงาน เพื่อประเมินตามองค์ประกอบและตัวชี้วัด ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โอกาสนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ